ค้าคนหนึ่งนะครับ ถามว่าวันนี้เอามะนาวไหม นะลุงรินขายมะนาวอยู่นะครับ ก็ไปถามเขาว่าวันนี้เอามะนาวไหมเขาบอกฮึอึ ฮึอึนะครับ ก็แสดงว่าวันนี้อด <laughs> คือฮึอึนี่ในภาษาเพชรบุรีก็คือวันนี้ไม่เอาไม่ใช้ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ลุงรินก็ขายไม่ได้นะเขาไม่เอานะครับ ฮึอึนี่ก็ใช้ในประโยคปฏิเสธแหละครับนะใช้เป็นคำพูดปฏิเสธแต่ไม่มีไม่เอาไม่ใช่อะไรพวกนี้นะครับนะ อีกคำหนึ่งที่คนเพชรบุรีใช้กันบ่อยนะครับ ซึ่งถ้าคน ภาคอื่นหรือว่าคน ในจังหวัดอื่นเนี่ยนะจะงงๆกันนิดนึงคือไม่มีเขาก็จะบอกว่าคนเพชรจะบอกมีไม่ นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ ฮึอึก็เท่ากับมีไม่ นะครับ ก็คือไม่มีนั่นเองนะครับ ถ้าใครมาเพชรบุรีก็จะเจอคำนี้บ่อยๆนะโดยเฉพาะใครมาจับจ่ายใช้สอยในตลาดชะอำเนี่ย หรือตลาดต่างๆนะครับ ในเพชรบุรีเนี่ย พูดคุยกับคนพื้นบ้านเพชรบุรีนะครับ จะเจอคำพวกนี้บ่อย ยกตัวอย่างนะครับ ที่คำพูดที่ ลุงรินนะถามลูกค้าคนหนึ่งนะครับ ว่า วันนี้เอามะนาวไหมนะวันนี้ใช้มะนาวไหมเนี่ย นะลองพูดเป็นภาษาเพชรดูนะครับ เปิ้ล วันนี้เอามะนาวไหม เปิ้ลก็บอกว่า ฮึอึ ฮึอึแล้ววันนี้ลุงรินอดแล้วขายไม่ได้นะครับนะเพราะเปิ้ลเขาไม่เอามะนาวไม่ใช้มะนาววันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ก็ขายไม่ได้ นะก็ถึงไม่อยากได้ยินคำว่าฮึอึนะครับนะเวลาค้าขาย นะครับ ค้าขายก็อยากให้ เขาซื้อนะอยากให้เขาเอานะครับ แต่ว่าถ้าเจอฮึอึไปนี่ก็แสดงว่าอด ขายไม่ได้ นะครับวันนี้เป็นภาษาเพชรนะใครที่มาเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีก็จะได้ยินคำพวกนี้บ่อยๆ